จากวันนั้นถึงวันนี้ที่เราได้ร่วมโครงการตอนนี้เราเริ่มมีการพัฒนาต่อยอดแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการตลาดมากขึ้น
เป็นโครงการที่ดูแลเอาใจใส่ชุมชน คือหนึ่งนักศึกษาลงไปเขาก็ได้ความรู้จากเรา เราก็ได้ความรู้จากนักศึกษาจากคณะอาจารย์
มีการเปลี่ยนแปลงคือจากเสื้อผ้าที่มันมองดูไม่สวยอะมันก็จะสวยขึ้น
ได้ความรู้ใหม่ๆในการออกแบบลายผ้าแล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้มันดูทันสมัย
ชุดปีนี้ที่น้องๆออกแบบอะค่ะ สวยทุกชุด แล้วก็ลายผ้าสวยมากๆเลยค่ะ แม่ก็จะเอาไปพัฒนาไปต่อยอดค่ะ
เราได้มีการต่อยอดแล้วก็สร้างไอเดียใหม่ๆที่กลุ่มวัยรุ่นนักศึกษาหรือว่าการผลิตต่างๆที่เป็นเทคนิคโน้ตฮาวใหม่ๆรวมถึงการสร้างโน้ตฮาวประกอบกับทางปราชญ์ของชาวบ้าน
ทำยังไงมันถึงจะโดนใจลูกค้า ซึ่งทำให้ชุมชนของเราเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถออกแบบ pattern ตามที่น้องๆเขาออกแบบให้ แล้วก็สามารถขายได้ค่ะ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากลายผ้าที่น้องๆช่วยออกแบบให้แล้วก็นำเศษผ้าที่เหลือจากการตัดชุดนะคะมาตกแต่งเสื้อผ้าเราด้วยค่ะ
เศษผ้าทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่ทิ้งเลย เอามาทำผลิตภัณฑ์เล็กๆ เพื่อเอาไปทำพวงกุญแจ
เกือบ10 ปีแล้วเนาะที่เข้าร่วมกับโครงการต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้ความสนับสนุนดูแลชุมชนของเรา
มาช่วยชุมชนจริงๆนะคะ
ทุกคนมีงานทำมีรายได้ ก็ทำให้ชุมชนมีความสุขมีรายได้จริง
ให้ชุมชนสามารถสร้างความยั่งยืนแล้วก็สร้างงานให้กับช่างฝีมือในชุมชนเราได้นะคะ
ก็ภาคภูมิใจมากเลยค่ะที่ทำให้สินค้าชุมชนมีรายได้กลับไปให้ชุมชนของเราด้วยค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน